วีโก้คันนี้นะครับปี ศูนย์ห้า ตัว E นะครับบอกได้เลยว่าสภาพสวยจริงๆสุดๆจริงๆนะครับคันนี้เดิมทุกชิ้นเดิมทั้งคันนะครับคานกลางคานหน้าคานหลังซ้ายขวานะครับ marking ทุกจุดนะครับเพจเดิมๆ สวัสดีครับ บานาน่าโฮมคาร์นะครับวันนี้ก็รีวิวรถเข้าอีกหนึ่งคันนะครับสมบูรณ์มากๆอย่างที่โปรยไว้ตอนต้นเลยนะครับวีโก้คันนี้ common rail ปี ศูนย์ห้า นะครับสวยงามสุดๆนะครับคัดสภาพจริงๆนะครับรายละเอียดของตัวรถนี่บอกได้เลยว่าไม่มีที่ติเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลย จุดสำคัญเลยนะครับคานหน้านะครับรถนะครับผมรีวิวให้ดูทุกคันนะครับรถถ้ามีการชนมานะครับเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยคานหน้าจะไม่เป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเดิมๆโรงงานนะครับกลมๆนะครับเห็นชัดเลยนะครับน็อตไม่ขยับนะครับรถปีนี้นะครับอยู่มาได้ขนาดนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสมบูรณ์จริงๆนะครับ marking ตัว L นี่ต้องอยู่ครบนะครับ นะครับ ด้านขวานะครับ R อยู่ครบนะครับดูที่นิ้วผมชี้นี่นะครับ เม็ดอาร์คนะครับเดิมทุกจุดเลยนะครับ ซุ้มเดิมๆนะครับ เดี๋ยวซูมดูชัดๆนะครับ ซุ้มเดิมนะครับ คานข้างเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับปั๊ม toyota แบบนี้นะครับบางๆเดิมๆฉนวนกันความร้อนอยู่ครบนะครับ เพจเดิมนะครับ สติกเกอร์นะครับ ซุ้มซ้ายนะครับ ดูชัดๆครับ เครื่องนะครับต้องแห้งๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ส่องกันให้เห็นลึกๆนะครับ ไม่เคยรื้อนะครับคันนี้สมบูรณ์จริงๆนะครับ บอดี้นะครับผมบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆนะครับ สีนะครับเต็มๆนะครับคันนี้ ดูสีนะครับ เงาแวบเลยนะครับคันนี้กิ๊บๆเลยนะครับสมบูรณ์มากนะครับ ดูภายในกันนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ แดดส่องเห็นชัดเลยนะครับแกนพวงมาลัยใหม่เอี่ยมเลยนะครับ นี่เม็ดอาร์ควงกบประตูนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆก่อน ชัดมากนะครับ เดิมๆทุกจุดเลยนะครับ เจ้าของถนอมจริงๆนะครับคันนี้หุ้มเบาะมาด้วยนะครับ ดู ของแถมเหมือนเดิมนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับกล้องหน้ากล้องหลังน้ำมันเต็มถังนะครับเดิมจริงๆนะครับคันนี้ด้านนี้แดดส่องเดี๋ยวดูกันด้านซ้ายนะครับจะเห็นชัดกว่านี้นะครับ สีเต็มๆเลยนะครับคันนี้ แชสซีนะครับ ล้อแม็กนะครับแบบนี้เลยนะครับคันนี้ ล้อแม็กนี่เลือกลายได้เลยนะครับชอบลายไหนมาเลือกไปนะครับ เดิมๆทั้งคันเลยนะครับคันนี้ ดูท้ายกันต่อนะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้เป็นรุ่น E นะครับ marking อยู่ครบนะครับ liner นี่ไม่ได้บรรทุกหนักมาเลยนะครับไม่มีรอยนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับเดิมๆนะครับ body สวยๆสีเต็มๆนะครับยางแน่นๆกันอย่างนี้เลยนะครับ ดอกยางสวยมากนะครับคันนี้ คันนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสภาพสวยขนาดนี้นะครับ รถปีนี้นะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับเราก็ยังพอจัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับส่วนยอดจัดจะกู้ได้เต็มไหมฟรีดาวน์หรือเปล่าเนี่ยลองเอาเอกสารมายื่นดูก่อนนะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีมีเครดิตจริงๆนะครับผมว่าไม่มีปัญหานะครับอย่างที่บอกนะครับเรารับประกันนะครับว่ารถคันนี้สภาพสมบูรณ์จริงๆนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับหรือว่าเต็นท์จะตัดเอาไปขายนะครับยังไงก็มาพูดคุยราคากันได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ